สวัสดีค่ะ มีรถ SUV ขายเงินสดสภาพไปสวยกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Honda CR-V 2.0e vtec รหัสตัวถัง 588 ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ปี 2002 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายเงินสดเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับ 4 รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ สวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ได้เกียร์ออโต้ได้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะคะ เครื่องเงียบแอร์เย็นค่ะ เครื่องยนต์ vtec นะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะขนของได้เยอะเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ มาดูรถให้ชอบก่อนนะคะ คันนี้มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะคะ รถบางคันไม่มีโต๊ะปิกนิกนะ น่าใช้ค่ะคันนี้ เกียร์ออโต้ขับ 4 นะคะ เครื่องยนต์ vtec เครื่องเงียบสุดๆเลยค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ขายเงินสดนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะ เพราะรถปี 2002 นะ รถปี 2002 รถ 20 ปี แต่สภาพดูดี สภาพดีสุดๆเลยนะคะ หายากค่ะสภาพนี้ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ vtec เครื่องยนต์ 2,000 เบนซินค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ เครื่องเงียบมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมแล้วนะคะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดค่ะ ดูแลมาอย่างดีแล้วนะคะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ